ทำลายสถิติรถมือสองที่ร้านนะครับ เคยเจอน้อยสุด 2 กิโล คันนี้มาอีกแล้ว มอเตอร์ไซค์มือสอง0 กิโล 0 กิโลจริงๆนะครับ และเดี๋ยวก็จะมีคนมาเม้นต่อว่าเนี่ยอ๋อดีเจริญยนต์กอไม้เปลี่ยนไม้เปลี่ยนยาง เปลี่ยน จานดิสนะครับ เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยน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 ทุกอย่างให้มันกลายเป็น0 โลหรือเปล่า แม่ อย่ามองโลกแคบอย่างนั้นเลยครับ คือเอาจริงผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่รถสวยสภาพดีแบบนี้จะมาอยู่ที่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ แม่น่าหมั่นไส้จริงๆ คันนี้คือ Honda CB 150R อาจจะคุ้นเคยกับคำว่า เอ้ย ดีเจริญยนต์ dbigbike นี่ขายแต่บิ๊กไบค์หรือเปล่า ก็จริงๆ 150เราก็มีนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้มีเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถที่มา turn หรือว่าอารมณ์เนี้ย สภาพใหม่เงี้ย คันนี้คือรถมือสอง0กิโล0กิโล หลายคนถามว่าผมหามาจากไหนก็ถ้าเกิดติดตามกันมาจะเห็นว่าผมได้รถอารมณ์นี้มาบ่อยมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่เวลาออกป้ายแดงมันจะไม่ค่อย0โลหรอก บางทีมันจะโล2โลด้วยซ้ำเพราะว่าอาจจะมีการเคลื่อนย้ายเลยเล็กๆน้อยๆนะครับ คันนี้ก็เป็นคันแรกเลย คือพูดถึงคำว่ารถไมล์น้อยน่าเกลียดใช้คำว่าน้อยจนน่าเกลียดเนี่ยทำไมมาโผล่ที่ร้านผมบ่อย ผมนี่ขยันเปลี่ยนอะไรบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอแม่ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้ไม่เชื่อนะครับ แต่อันนี้คือถ้าเกิดพาช่างมาดูได้ที่ผ่านมาที่ไมล์น้อยๆนะผมกล้าท้าให้พาช่างมาดูเลยดีกว่า ถ้าไมล์ไม่จริงกับรถมาคืนนะครับ เพราะว่าเราซื้ออย่างที่บอกส่วนใหญ่นะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ผมจะซื้อตรงกับเจ้าของรถโดยตรงนะครับ ประวัติจะเช็คได้หมด เราไม่ได้แบบว่า ซื้อเอ้ยมันผ่านอะไรมาหรือเปล่า แล้วกว่าจะมาถึงเรา คืออาจจะมีรถมือสองหมุนเวียนบ้างแต่ส่วนใหญ่ กฎเหล็กที่เราซื้อกันในร้านเลย คือรถเราจะซื้อตรงกับเจ้าของคนในเล่มเท่านั้น พวกที่ถือโอนลอยไม่ยอมโอนเป็นชื่อตัวเอง ผมจะไม่ซื้อเลยเพราะว่า บางทีมันมีปัญหาเรื่องเอกสารนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ข้อดีของการที่ผมซื้อตรงกับเจ้าของโดยตรง ประวัติเราจะซักถามโดยตรงเลยว่าเออมันเป็นอะไรยังไงนะครับ ถามว่ามีอย่างเงี้ยมาบ่อยๆไหม นานๆมาที แล้วถามว่าพวกเนี้ยมาจากไหน ก็เอาตรงๆเลยที่ผมได้มาบ่อยคือรถจับรางวัลนะครับ เราจะได้ยินว่า เอ้ย เราไปกินนู่นกินนี่ซื้อของห้างนู้นห้างนั้นห้างนี้นะครับ หรือไปจับรางวัลจับฉลากจับอะไรก็ว่าไป แล้วได้รางวัลมาแจกเป็นมอเตอร์ไซค์มาเงี้ย ซึ่งผมจะชอบอารมณ์ตามจีบพวกนี้หรือว่าหลายคนถ้าเกิดใครที่ชมมาจากคลิปนี้นะครับ ใครที่บังเอิญโชคดีเหลือเกิน ไปจับรางวัลได้รางวัลที่1ได้มอเตอร์ไซค์ฟรีมาคันหนึ่ง บอกได้เลยว่าเอามาขายที่ร้านนะครับ เรากล้าให้ราคาสูงที่สุด เพราะไม่งั้นมันไม่มาอยู่ที่นี่หรอก เพราะว่าผมจะชอบอารมณ์นี้นะครับ หารถสไตล์เนี้ยมาจอดอยู่ที่ร้านนะครับ คือโอเค คือผมไม่คิดอะไรมากนะที่คุณเอ้ย คุณได้รถใหม่ป้ายแดงมา โดยที่คุณได้ไม่ต้องลงทุนเลยสักบาท แต่สำหรับผมอะ ดวงคุณนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญ คนเราจะไม่มีดวงนี้มาบ่อยๆนะครับ การที่คุณได้รถฟรีมา คุณเอาว่ามาคุยกันนะอยากได้ไหร่ว่ากันมานะครับ คือไม่ใช่แพงกว่ารถป้ายแดง คือผมเอามาจอดในร้านแล้วผมไปต่อได้ ผม ใช้คำว่าอยากจะซื้อมันขึ้นมานะครับ ใครมีก็มาเรารับซื้อรถจับรางวัลแบบไม่ยั้งนะครับ มาเต็มที่ได้เลย ซึ่งคันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน0โล0โลนะครับมาดูความใหม่หม้อน้ำนี่ใหม่จนน่าเกลียดยางนี่ตะเข็บก็ใหม่แม้กระทั่งจานดิสเนี่ยยังเป็นรอยที่เขาเรียกว่ารอยออกมาจากการกลึงเลยดีกว่าจานดิสนะครับทั้งหน้าและหลังโช้คหน้าก็ใหม่กริบเอ้าก็ไม่ต้องพูดเลยมากรถมัน0 กิโลนะครับคันนี้ผมแบบ สั่งเลยนะครับว่าห้ามให้คนคล่อมเลยด้วยนะ <laughs> เพราะว่ามันใหม่มากแต่มันคือรถมือสองที่ร้านดีเจริญยนต์นะครับแม่ที่ร้านเราชอบเอารถใหม่มาขายเป็นมือสอง <laughs> ก็เท่าไหร่วะ ไม่กี่หมื่นนะไม่กี่หมื่นนะครับราคาอยู่ประมาณไม่กี่หมื่นบาทนะครับ 70,000 80,000นี่แหละโดยประมาณนะครับยังไงสนใจก็ติดต่อเซลล์ฝ่ายขายได้เหมือนเดิมนะก็อยากจะมาทำคลิปให้ชมว่าเราได้แนวนี้มาอีกแล้วนะครับก็ได้มาเรื่อยๆแหละคนที่ติดตามกันก็รู้กันดีแต่จะมีพวกที่แบบว่าชอบมาโจมตีผมอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรนะครับที่สำคัญคือ การที่มากลับไมค์กอไมค์อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้การที่บอกโอเคเก็บสภาพเก็บงานเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะครับแต่การกลับไมค์ผมจะซีเรียสมากบอกกับเซลล์ฝ่ายขายเลยว่าเซลล์ฝ่ายซื้อเลยว่าเฮ้ยเวลาซื้อรถน่ะคุยกับเจ้าของรถให้เคลียร์เลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม้กระทั่งรถบางคันนะครับบางยี่ห้อบางรุ่นที่มีปัญหาเรื่องน้ำเข้าไมค์แล้วไปเคลมไมค์ฟรีที่ศูนย์นะแล้วไมค์มัน run เป็นศูนย์ใหม่นะพวกนี้ผมยังตามสืบประวัติมาแล้วก็บอกให้กับเจ้าของใหม่ให้ได้รู้จะมีกรณีนี้แหละที่ไมค์จะไม่ตรงนะครับ นอกนั้นก็ว่าผมก็คือเซลล์ฝ่ายซื้อผมก็ค่อนข้างแม่นแบบว่าดูสภาพรถอย่างที่บอกเราจะมีเกณฑ์ว่าเราจะซื้อรถเลขไมล์ไม่เกินนี้ใครที่ติดต่อมาขายรถที่ร้านจะทราบดีว่าผมทางฝ่ายซื้อเราอาจจะรับซื้อรถไมล์ไม่เกิน 20,000 โลนะไม่ใช่ว่าเกิน 20,000 โลแล้วมันจะพังนะครับผมยังยืนยันเนี่ยถ้ารถผมใช้เองอะแสนโลทุกคันถ้าเป็นรถยนต์นะครับมอเตอร์ไซค์นี่เอาว่าส่วนใหญ่คันไหนที่ผมจะเลือกมาใช้เนี่ยจะเป็นรถที่ไมล์เยอะนะครับเอาง่ายๆคือรถไมล์เยอะมันไม่ได้พังเครื่องมันยังอยู่ได้เป็นลูกนึงมันอยู่ได้เป็นแสนแสนโลนะครับกว่า clearance แหวนมันจะห่างแล้วเราต้องเปลี่ยนแหวนเนี่ยคือเอาว่าคุยกันไม่แสนโลถ้าเกิดใช้น้ำเครื่องดีๆนี่อยู่กันยาวหลายแสนโลเลยดีกว่าแต่สิ่งที่ทำไมใช้คำว่าไม่เกิน 20,000 โลเพราะอะไร1เราดูสภาพได้คือบอกตามตรงคือถ้ารถมือเดียวอ่ะมันคุยกันรู้เรื่องกันแล้วล่ะ สภาพอะไรต่างๆเราเช็คกันได้แต่ถ้าเกิดรถ 2-3 หมื่น 3-4 หมื่นเนี่ยถ้าไมล์มันเยอะมากบอกตามตรงมันดูไมล์ลำบากว่าไมล์มันแท้หรือเปล่าคือถ้าเกิดเกิน 20,000 โลเอาว่า 20,000 โลกับ 50,000 โลสภาพมันจะใกล้เคียงกันละแต่ถ้าเกิดรถไมล์เนี่ยหลักร้อยโล สายตาเราจะดูออกเลยว่าเนี่ยคือหลักร้อยเนี่ย0 โลคืออารมณ์เนี่ยคืออันเนี้ยมาดู0 โลได้ใครที่ดูรถไม่เป็นก็จะดูออกว่านี่คือ0 โลรถวิ่งระดับ100 โลก็จะเป็นไมล์เป็นสภาพอีกแบบหนึ่งพวกหัวน็อตหัวเขาเรียกว่าหัวน็อตต่างๆสีน็อตน่ะมันจะเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่ง1,000 โลก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง10,000 โลก็จะเป็นอีกสีหนึ่งแต่ 20,000 โลสภาพมันจะส่งๆและอยู่ที่การใช้งานละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าคือโอเคถ้าเกิดไมล์เกิน 20,000 โลเราอาจจะไม่รับนอกจากมา turn หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ก็ลองดูเพราะเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดรถสภาพสวยจริง รถใช้มือเดียวแต่เกิน 20,000 โลก็ส่งมาตีได้แต่ถ้าเกิดบางที จะโดน complain บ่อยนะเอ้ยทำไมเกิน 20,000 โลไม่รับซื้อก็อย่างที่บอกนะครับว่า เรามีมาตรฐานของเราแต่ถ้าเกิดรถมั่นใจว่าสวยจริงไม่เคยมีอุบัติเหตุแล้วก็รถใช้มือเดียวถ้าเกิน 20,000 โลก็ส่งมาได้นะครับเราก็รับซื้อเช่นกันแต่นอกจากรถจับรางวัลนะที่ผมเคยได้เคสแปลกๆนะมีอยู่เคสหนึ่งที่เคยได้มาคืออะไรนะ เคสรถที่ไปขนที่คอนโดลูกค้าเลยถามว่าเพราะอะไร ตอนซื้อรถปุ๊บไปลองเรียบร้อยปึ้งปึ้งปังปังโชว์รูมเอารถมาส่งให้ที่คอนโดแล้วก็เสียบเข้าช่องจอดให้เรียบร้อยปรากฏว่าลูกค้าโอเคด้วยความที่เป็นมือใหม่ไม่คุ้นกับน้ำหนักรถแล้วก็ ไม่สามารถเอารถออกมาจากที่จอดรถได้ โทรมาที่ร้านแล้วก็ขายเลยก็มีเจอประจำนะครับหรือแม้กระทั่งคือลูกแอบแม่ซื้อเนี่ยเจอประจำอยากคือบางทีซื้อรถสักคันหนึ่งอ่ะอยากให้คุยกับที่บ้านให้เรียบร้อยนะไม่งั้นก็จะมีอารมณ์นี้แต่ถ้าเกิดบอกว่าเกิดปัญหานี้ขึ้นมาจริงๆก็ติดต่อเราได้เรายินดีรับซื้อในราคาที่คุณพอใจนะครับซึ่งถ้าเป็นรถแนวที่ว่าเนี่ยผมชอบไปแล้วคือขอให้สามารถใหม่จริงและยิ่งใสๆอย่างนี้นะครับผมจะบอกให้ฝ่ายซื้อนี่สู้ให้ขาดใจเลยนะเพื่อให้มันมาจอดอยู่ข้างหลังเนี่ยอยู่ในร้านแล้วนะครับโอเควันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันเพราะว่ามีคนเหมือนมาเม้นแซวเยอะนะครับผมก็บางที ก็มองโลกแคบไปนิดนึงสำหรับคนที่มาแซวหรือว่าแซวเอาสนุกปากก็แล้วแต่นะแต่ก็พูดให้เข้าใจแล้วกันแต่ส่วนใหญ่ผมว่าลูกค้าที่ติดตามมันมาจริงๆหรือว่าคนที่มาซื้อเอาว่ามาดูรถอ่ะอย่าพูดอย่าเชื่อในสิ่งที่ผมพูดเพราะว่าผมอาจจะเป็นพ่อค้าสไตล์สายพ่อค้าจ๋าที่อะไรก็พูดเป็นทองได้หมด มาดูรถคันจริงพาช่างมาดูถ้าไม่เป็นที่อย่างที่ผมโม้ก็อย่าจ่ายตังค์จบนะครับซึ่งพวกเนี้ยชื่อเสียงเป็นสิ่งสำคัญเราไม่รู้จะมาเล่นอะไรกับพวกนี้ทำไมนะครับโอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ